สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ดีวันสร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราสองคนค่ะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพุธที่ ห้า มีนาคมแล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกนะคะด้วยภาพบรรยากาศค่ะ ของบริษัท Griff Entertainment จำกัด ขอร่วมมือแล้วก็จับมือกับไทยทีวีสีช่อง สาม แล้วก็สายการบินนกแอร์ค่ะ ขอจัดงานแถลงข่าวการเปิดตัวรายการ The Angel นางฟ้าติดปีกค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นรายการ format ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ที่มีการรับสมัครนะคะสาวสวยที่มีคุณสมบัติคุณสมบัติพร้อมนอกจากความสวยแล้วมีความสามารถแล้วยังต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ
ค่ะ
มาเรียนรู้เพื่อจะเตรียมตัวเป็นแอร์โฮสเตสนะคะให้กับสายการบินนกแอร์ค่ะ
อืม ค่ะ
งานนี้ค่ะก็ได้นะคะสำหรับนะคะหนุ่มกฤษศรีภูมิเสกของเรานะคะ มาเป็นพิธีกรแล้วก็ได้คุณพาธีสารสินเนี่ย ซี อี โอ ของสายการบินนกแอร์นะคะมาร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มกฤษศรีภูมิเสกค่ะ ต้องขอถามหนุ่มกฤษเลยค่ะว่ามันมีข่าวเล็ดลอดออกมาแบบนี้ค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
ว่าหนุ่มกฤษศรีภูมิเสพของเราเนี่ยนะคะ ไปสักในที่ลับเสริมดวงมาอันนี้จริงไหมปกตินะคะไม่สักก็หล่ออยู่แล้วเสน่ห์ล้นเหลือ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ไม่สักในที่ลับอีกเออ
ไปสักเพิ่มอีกนั่นนะสินะคะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะ เชื่อเรื่องเสริมดวงบ้างไหมคะ แล้วที่สำคัญค่ะซีเรียสไหมมีข่าวแบบนี้ออกมา แล้วก็ล่าสุดนะคะ มีคนตาดีไม่รู้ว่าไปเสริมหรือสักหรือเปล่านะ มีคนตาดีค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าหนุ่มกฤษศรีภูมิเสนนะคะ ไปดูคอนเสิร์ตกับสาวคนหนึ่งเลยอยากจะรู้ว่าสาวคนนั้นเนี่ยเป็นใครใช่คนพิเศษหรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มกฤษเขาตอบค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนฮะคอนเสิร์ตไหน อ๋อคอนเสิร์ตนะฮะก็น่าจะเป็นทีมตอนนี้ผมก็จะอยู่กับทีมงานนะครับอยู่กับทีมงานลูกน้องซะส่วนมากใช่ฮะแต่ว่าเป็นแฟนนี่ไม่มีฮะใช่แต่ไม่ได้ปิดนะครับ เปิดเปิดรับสมัครนะเปิดรับสมัคร
เราเดินจับมือกันด้วยอะไร
<laughs> จับมือด้วยครับ ไม่รู้ด้วย
ก็เลย
อ๋อยังยังฮะยังฮะตอนนี้ยังไม่มีเลยครับยังยังโสดเลยครับตอนนี้อยู่กับ The Angel เนี่ยนะฮะ อาจอาจจะเจอในงานนี้
ก่อนหน้านี้
<laughs> อะไรนะครับ
มีไปคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ก็มี
คอนเสิร์ตไปก่อนหน้านี้ก็มีนะครับผมไปดูคอนเสิร์ตอยู่บ่อยๆครับเพราะเราทำเราทำเกี่ยวกับด้านของการจัดงานด้วยนะครับใช่ครับบริษัททำเกี่ยวกับการจัดจัดงานจัดคอนเสิร์ตแล้วนี้ก็จะไปดูงานครับ แต่ว่า มีผมไม่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะไปแบบหลายคอนเสิร์ตมากอาจจะเป็นลูกน้องหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแฟนนี่ไม่มีแน่ๆครับ นะฮะ
ไม่มีจับมืออะไรกันเลยค่ะ
ไม่มีนะฮะจับมือไม่ไม่รู้ว่ามันแบบยังไงอะไปกับลูกน้องแล้วผมไม่แน่ใจต้องต้องเห็นภาพอะฮะต้องเห็นภาพเป็นใครมากกว่าถึงจะบอกได้ อะไรนะ
มีข่าวว่าแบบเราเสริมดวงเสริมอะไรอย่างนี้
เสริมดวงเสริมอะไรอะ สักเสกอะไรไม่มีนะไม่มีเฮ้ยไม่มี
เออสากสากสากข่าวว่าสากอะ
สักเราไม่มี
ได้เห็นข่าวไหมฮะ
ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่เคยสักเลยในเกิดมาไม่เคยสักสักน้ำมันสักอะไรเงี้ยไม่เคยสักไม่มีฮะ เสริมดวงเหรอ เหรอ ตรงไหนครับตรงไหนครับ <laughs> ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่จริงไม่จริงฮะไม่จริงฮะไม่เคยสักครับผมไม่เคยสักเลยครับสักน้ำมันสักแบบใสสักอะไรเงี้ยไม่เคยสักฮะผมว่าข่าวผิดแล้วแหละครับ คงเป็นข่าวนานเมาส์กันไปแซวกันไปแซวกันมาอะไรเงี้ยฮะ เอ่อสักไม่เชื่อครับทำบุญเชื่อเวรกรรมเชื่อ อะไรเงี้ยเชื่อศาสนาพุทธเชื่อครับแต่เรื่องสักเรื่องอะไรไม่เชื่อครับ ไม่ซีเรียสโหเข้าใจฮะอยู่วงการมาตั้งจะยี่สิบกว่าปีแล้วฮะเข้าใจครับก็ไม่ไม่ซีเรียสนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาคนก็จะต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ย
เป็นเพราะเราดูมีเสน่ห์สาวๆเยอะหรือเปล่าคนก็เลยมองว่าต้องมีของดีอะไรอย่างงี้
ครับ อะไรนะฮะ ต้องมีของดี <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ไม่มีจริงนะไม่มีจริงไม่เคยสั่งจริงครับห้อยพระห้อยอะไรเงี้ยห้อยใช่ฮะกันผีฮะ กลัวผีทำรายการผีด้วยกลัว <laughs> กลัวขอบคุณ
เอาเรื่องสักในที่ลับของหนุ่มกฤษเนี่ยนะจ๊ะเขาออกมาปฏิเสธทันควันเลยค่ะว่าไม่มีนะครับนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดจะสักอะไรด้วยนะคะแม้แต่สักน้ำมันก็ยังไม่เคยเลยมีแต่แขวนพระห้อยผีกันผีนะคะไม่ได้แขวนพระเพื่อเสริมเสน่ห์อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยหนุ่มกฤษบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อนะคะว่าไอ้สักพวกนี้แล้วมันจะเสริมเสน่ห์ให้มันมีเสน่ห์ผู้หญิงจะเข้าหาเขาเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษมากกว่านั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยนะคะกับข่าวที่ออกมานั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าอยู่วงการนี้มาตั้งยี่สิบปีแล้วเรื่องอะไรก็เจอมาเยอะแล้วหนุ่มกฤษบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีคนตาดีแอบเห็นนะคะไปเนี่ยนะคะดูคอนเสิร์ตกับสาวคนนึงมาเขาบอกว่าสาวคนนี้น่าจะเป็นทีมงานมากกว่าเพราะช่วงนี้นะคะก็ไปกับทีมงานกับลูกน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะส่วนแฟนเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีจริงๆครับเออนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานเปิดตัว photobook Hormones The Series Private Life นั่นเองค่ะ ที่ทางร้านหนังสือ บี ทู เอส เนี่ยได้จับมือกับ จี ที เอช คว้านักแสดงนะคะจากซีรีส์ Hormone เนี่ยมาโชว์แฟชั่นท้าลมร้อนและที่สำคัญเนี่ยแอบเซ็กซี่ด้วยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่า photobook เนี่ยเป็นเล่มแรกของนักแสดงทั้งหมดนี้ด้วยนั่นเองภายใต้ทีม On the Beach นั่นเองค่ะ ที่เขารวบรวมภาพถ่ายของเหล่านักแสดงทั้ง สิบห้า คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาวแพตตี้อังสุมาลิน แล้วก็รวมไปถึงหนุ่มพีทพัชระหนุ่มกันชุนหวัฒน์รวมถึงหนุ่มหนุ่มมาจุธาบุจุธาวุฒิแล้วก็สาวปันปันสุทัศตารวมไปถึงเหล่านักแสดงนำจากซีรีส์ฮอร์โมนอีกมากมายเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของ photobook เล่มนี้เนี่ยเขาจะมีจำหน่ายกันที่ร้าน บี ทู เอส ทุกสาขาเท่านั้นและที่สำคัญค่ะ มีจำนวนจำกัดเพียง สองพัน ชุดเท่านั้นเองด้วยค่ะ
ค่ะ
และเจอตัวสาวแพตตี้อังสุมาลินค่ะ ก็เลยต้องขออัปเดตถึงเรื่องที่ว่ามี plan จะไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมคะแล้วก็มีข่าวว่าตั้งแต่หนุ่มแดนเนี่ยแต่งเพลงเรื่องเล่าเหงาๆให้กับสาวแพตตี้ด้วย
อืม
ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะรวมไปถึง
ค่ะ
ได้ถ่าย photobook เล่มนี้แล้วต้องแอบเซ็กซี่ด้วยหลังจากนี้เนี่ยจะมีการถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่เนี่ยด้วยไหมแล้วก็หนุ่มแดนถ้าจะรับจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีปรึกษาอะไรหนุ่มแดนไหมเดี๋ยวเราไปฟังเขาตอบค่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นที่ที่มีความคิดอันนี้ค่ะค่อนข้างจะมาปีที่แล้วค่ะที่ที่อยากไปแล้วก็แต่เวลาไม่ได้เพราะปีนี้ไม่ได้เลยอะค่ะก็เลยไม่ได้ไปอะค่ะ
plan ไว้ยังไงคะ
จริงๆหนูหนู plan ก่อนพี่แดนที่ไปอีกอะค่ะว่าอยากไปแต่ว่าด้วยด้วยเวลาด้วยทุกอย่างมันยังไม่ลงตัวเราก็ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรียกว่าโปรเจกต์นี้เบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ยาวเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรคือจริงๆคิดมานานมากแล้วค่ะสองสามปีแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้จริงๆค่ะเวลาก็คือถ้าถ้ามีจริงๆอาจอาจจะไปค่ะ
จะมีเคลียร์คิวไปเรียนตอนพี่แดนเลยไหม
อุ้ยเขาไปแล้วเขาก็เขากลับมาแล้วคงไม่ได้ไปอีกค่ะ น่าจะแยกกันไป
มินี่มีงาน
เรื่องเพลงของพี่แดนหน่อยล่าสุดที่ปล่อยออกมาเนาะมีคนเขาบอกว่าพี่แดนเขาแต่งให้เราตอนที่เขาอยู่อังกฤษ
จ้า จริงเหรอไม่รู้ต้องถามเขา
เออแต่เหมือนฟังฟังเนื้อหาแล้วมันก็เหมือนแบบมันเข้ากับเราเนาะแบบอยากแบบตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเธออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ อ๋อเหรอคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะไม่แน่
ได้ฟังหรือยัง
ฟังแล้วค่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้ถามค่ะว่าแบบ อันนี้คือแต่งให้ใครหรือยังไงหรือไม่ได้ถามค่ะก็ก็แค่ฟังแล้วว่าแบบเอ้ยเพราะดีชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แดนแบบมาพูดเลยไหมคะแบบเอ้ยคิดถึงก็เลยแบบเขียนเพลงให้หรืออะไรอย่างงี้มีไหม
ก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรมากค่ะก็ลองถามเขาดูแล้วกันเนาะ <laughs> หนูก็ไม่แน่ใจหนูไม่ได้ถามเขาเลยค่ะ
อยากเห็นแบบว่าถ่ายเซ็กซี่ในปกนี้ไปแล้ว มันจะมีแบบเซ็กซี่อื่นๆอีกไหมในแบบเล่มอื่น
หลังจากนี้เหรอ น่าจะยังค่ะ <laughs> มีค่ะแต่ว่าแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ที่บางทีเรายังไม่ได้ต้องการที่จะมาสายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีก็แค่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่ที่ที่จะมาเป็นแนวเซ็กซี่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ขอไว้ก่อนละกัน
ๆที่ติดต่อเข้ามานี่แบบเซ็กซี่เกินไป
ก็มีค่ะก็จะเป็นแบบแนวชุดว่ายน้ำเลยค่ะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบแอบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ
เออเพราะที่พี่แดนไม่อนุญาตปะ
ไม่เกี่ยวค่ะด้วยด้วยด้วยหนูเองค่ะด้วยความที่ว่าอย่างอย่างตอนนั้นที่มีโอกาสต้องใส่ชุดว่ายน้ำในในโฆษณาค่ะอันนั้นอันนั้นเรา เราแบบ พอด้วยกิจกรรมหลายๆอย่างที่ที่มันเป็นเหมือนแบบ activity ที่เราชอบเราก็เลยแบบอันเนี้ยโอเคแต่ว่าถ้าถ้าจะมาอยู่ดีๆขาย look pose ที่เป็นแบบเซ็กซี่มากๆเลยอันนี้อาจจะแบบขอไว้ก่อน ยังไม่พร้อม
ค่ะก็อย่างที่สาวแพตตี้เธอบอกสำหรับเรื่อง plan ที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์เขาบอกว่ามี
ค่ะ อืม
plan ที่จะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาค่ะ
จ้า
แล้วก็เรื่องที่หนุ่มแดนเนี่ยแต่งเพลงให้เขาบอกไม่รู้ค่ะ ต้องไปถามพี่แดนเองนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็หลังจากที่ถ่าย
อืมค่ะ
photobook ฮอร์โมนเนี่ยต้องแอบเซ็กซี่ด้วยหลังจากนี้เนี่ยจะมีการถ่ายแบบเซ็กซี่เต็มตัวไหมเขาเลยบอกว่าน่าจะยังค่ะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วยังไม่พร้อมเซ็กซี่เก็บไว้ก่อนแล้วกันค่ะพอถามว่าต้องขออนุญาตหนุ่มแดนหรือเปล่าเขาบอกไม่น่าจะเกี่ยวกันนะเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวหนูเองค่ะว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่ายค่ะ
อืม อ่ะมาอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะสำหรับนะคะพระเอกของละครซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะสำหรับหนุ่มพีชพัชระของเราค่ะงานนี้นะคะก็ไปร่วมนะคะแจกลายเซ็นกับเหล่าแฟนคลับด้วยนะคะมีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มพีชในงานนี้ก็ต้องขออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการทำอัลบั้มสักนิดนึงเห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะกำลังจะทำอัลบั้มเต็มแล้วอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เนี่ยเพลงเนี่ยทำกับเพื่อนๆใช่ไหมนะคะจะมีโอกาสได้เห็นนะคะสาวนทเนี่ยนะคะคนรู้ใจเนี่ยมา featuring ในเพลงบ้างหรือเปล่าแล้วจะแต่งเพลงให้นทบ้างไหมนั้นเดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มพีชพัชระเขาตอบค่ะ
อืม ค่ะ
ถามถึงงานเพลงก่อนเลยเนาะตอนนี้เห็นบอกว่าจะออกอัลบั้มแล้ว
ครับ แต่ตอนนี้เรารอสถานการณ์บ้านเมืองก่อนนะ
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องโปรโมทที่มันละเอียดอ่อนนะคือวิทยุช่วงนี้คนฟังน้อยลงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ศิลปินจริงๆรอต่อคิวกันแบบโปรโมทเยอะมาก แล้วก็แบบเราก็ต่อคิวไว้อยู่เหมือนกัน
งานเพลงที่ออกนี่คือจะออกกับเพื่อนเพื่อนปะคะ
ออกใช่ครับเป็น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 กลุ่มที่ทำด้วยกันจริงๆมีสองคนครับ
อืมเออเป็นชื่อวงชื่ออะไรเอ่ย
จริงๆชื่อ White Rose ครับดนตรีจริงพูดง่ายๆก่อนแล้วกันว่าเป็นดนตรีร็อกที่ที่ผมเอาเอาสิ่งที่ผมชอบคือผมชอบดนตรีอิเล็กโทรผมเอาเข้ามาใส่อยู่ด้วยกันไปเลย
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จ
จริงๆคือมันเสร็จไปจำนวนหนึ่งแล้วฮะคือวิธีการโปรโมทก็คือจริงๆเราจะปล่อยเพลงออกมาก่อนแล้วอัลบั้มเราค่อยเราค่อยตามมาทีหลังพร้อมกับพร้อมกับเพลงที่ สมมติโปรโมทสี่เพลงที่เหลือค่อยตามมาพร้อมเพลงที่สี่
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการปล่อยซิงเกิลอะไรออกมา
ใช่เพราะเรารอให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นนิดหนึ่ง
ยังไม่มีการวางว่าจะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงดี
ก็ตอนนี้คาดเดาไม่ได้ <laughs> ก็ถ้าดีขึ้นเร็วก็ปล่อยเร็วครับ
การเพลงครั้งนี้เราทุ่มเทมากขนาดไหนคะพี
ก็เหนื่อยมากครับ ก็ทำเกือบทุกวันนะฮะ คือจริงๆทั้งหมดก็คือเขียนเพลงเองหมดเลย
นี่คือแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะจะทำเพลงด้วย
ก็เมื่อเมื่อเช้านี้แหละครับ <laughs> เพิ่งเพิ่งทำเสร็จไปอีกอันหนึ่ง
จะมี จะมีได้เห็นแบบว่ามีน้องโน้ตมา featuring อะไรอย่างงี้ด้วยกัน
ไม่น่าจะมีครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเรื่อง part ช่วยเขียนเพลงอาจจะอาจจะมีดึงเข้ามาช่วยบ้าง
อืมเรียกว่ามันเป็นคนละแนวทางเพลงกันหรือว่าอะไรยังไง
คือสิ่งที่ผมทำมันดูไม่น่าจะใช่ตัวเขาด้วย รู้สึกว่าดูไม่ไม่ไม่อยากจะเอาภาพลักษณ์เขามาแบบทำให้มันเสีย
ช่วงหนึ่งแบบพักหนึ่งโน้ตแบบลงอินสตาแกรมเหมือนแบบประมาณว่าแบบตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนมองว่าแบบเขาทะเลาะกันกับเราหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือคือที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีทะเลาะเป็นเรื่องใหญ่อะไร ก็ยังคงทะเลาะ ติงตองติงตองธรรมดาทั่วๆไป
ก็มีทะเลาะบ้างเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้น
ก็มีบ้างเขาก็จะงองแงของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทำงานเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็งองแงงองแง
อืมก็แสดงว่าเขาไม่ได้หมายถึงเราแน่นอน
ไม่น่าจะไม่น่าจะเกี่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาไม่เห็นเขาบอกว่าเวลาไปกองถ่ายอะไรเงี้ยเหมือนเขามาว่าเราไม่ค่อยสนใจเขาอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยสนใจเรา
จริงๆผมรู้สึกว่าเขาเป็น part แบบ หมายถึงหมายถึงผมไปเลยครับกองกองถ่ายผม
ตอนที่ไปเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเขาจะยุ่งอยู่กับงานเขาเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเคไม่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 รู้สึกว่าอยากจะกวนเลยก็เลยเดินไปเดินเล่นไปนู่นไปนี่อะไร
เออแบบนี้เขาจะมองว่าแบบเฮ้ยเราไม่ take care เขาหรือเปล่า
ไม่นะฮะคือผมบอกแล้วว่าแบบถ้าเกิดผมเป็นคนที่เวลาทำงานผมชอบคอมเมนต์ผมรู้สึกว่าแบบถ้าอยู่เดี๋ยว ตายแน่ๆแบบไม่ไปดีกว่า
แต่ตอนนี้ก็ happy เลย
ปี้ดีครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ยกเครื่องตราสัญลักษณ์สคบ อำพลประกาศดีเดย์เมษานี้ เป้าขยายตัวประกันส่อเขาวืด เหตุการเมืองส่อเล่นเกมยืดเยื้อ การเมืองระอุฉุดขายตรงสุด เหล่าผู้ประกอบการแนะธุรกิจรอดได้ต้องปรับตัว สภาวิชาชีพขายตรงยังไม่ตาย อำพลยันเห็นชอบพร้อมสั่งรุย ตลาดแอร์คึกหนักรับหน้าร้อน ส่งตัวเอกลงสมรภูมิรบระบบจัดเต็ม ศูนย์พยากรณ์ชี้ธุรกิจสุขภาพความงามรุ่ง พร้อมแนะทุกภาคส่วนชูจุดเด่นเน้นขายความต่าง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ และในเบรกนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่ภาพบรรยากาศงานเปิดตัว photobook Hormones The Series Private Life นั่นเองค่ะ
ค่ะ
และแน่นอนค่ะ หนุ่มต่อของเราเนี่ยก็มาร่วมงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะต้องขออัปเดตหน่อยค่ะเพราะ
อ่า